นายตั้มคนทำเกษตร
สวัสดีครับ พบกับช่องนายตั้มคนทำเกษตรนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ ครับคลิปนี้ก็จะพา พ่อพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับว่า ข้อดีนะครับข้อดีข้อเสียนะครับ ของหญ้าหวานนะครับ ว่ามีอย่างแน่นะครับ ครับก่อนไปชมคลิปกะครับอย่าลืมนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนายตั้มนะครับ ครับหญ้าหวานนะครับก็เป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ นายตั้มได้ปลูกนะครับ ปลูกไว้ก็บ่หลายนะครับ พื้นที่สักประมาณบ่ฮอดไร่นะครับ ก็ ใช้ไว้เสริมนะครับ ให้เพิ่นได้กินให้งัวนะครับได้กิน ยามหาหญ้าบ่ได้นะครับ ก็ นายตั้มเห็นว่านะครับหญ้าหวานนี่ครับเพิ่นสิกินดีเป็นพิเศษนะครับ แทบสิบ่เหลือจัก ใบเลยนะครับ กิน ให้เกลี้ยงเลยนะครับ มีเท่าใดก็กินเกลี้ยงนะครับ ครับโดยเฉพาะนางสาวถุงเงินนะครับ กินดีเป็นพิเศษนะครับ ครับใส่เท่าละ สามต้นเลยครับ ครับมาฟังข้อดีข้อเสียนะครับ นายตั้มก็สิไป แยกเป็นข้อๆนะครับ เพื่อให้ง่ายในการจำนะครับ ท่านผู้ฟังจะได้เข้าใจนะครับ ครับข้อดีครับข้อดีของหญ้าหวานนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ครับโปรตีนสูงนะครับหญ้าหวาน ครับปริมาณโปรตีนนะครับของหญ้าหวานนะครับก็18ถึง20%นะครับ ครับ ข้อที่สองนะครับ งัวครับเพิ่นก็สิชอบ มักกินนะครับมักกินเป็นพิเศษนะครับ วัวชอบกินนะครับ ข้อที่สามนะครับ การตัดง่ายนะครับ การตัดการบริหารจัดการก็สิง่ายนะครับ ง่ายกว่าหญ้าเนเปียนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับเนเปียนะครับ ข้อที่สี่นะครับก็สามารถ ให้วัวกินได้เลยนะครับ บ่ได้ต้องสับนะครับบ่ต้องสับต้องบดนะครับ ในผู้ที่บ่มีเครื่องบดเครื่องสับนี่ก็ถือว่า เหมาะนะครับเหมาะสำหรับผู้บ่มีเครื่องบดนะครับ ข้อที่ห้านะครับ ก็ทนแล้งนะครับ ทนแล้งหลายนะครับ การ ทนแล้งของเพิ่นค่อนข้างสูงนะครับ ข้อที่หกนะครับ การแตกกอดีนะครับบ่ว่าสิเป็น ในต่อ ตอที่ 2 นะครับ ค่อนข้างสิแตกกอดีนะครับ ตอที่ 2 ตอที่ 3 นะครับ ข้อที่ 7 นะครับ ก็คือสารพัดประโยชน์นะครับ สารพัดประโยชน์คือหยังนะครับ คือว่าสามารถให้ได้หลายอย่างนะครับ บ่ว่าสิเป็นทางอื่นนะครับ บ่ว่าสิเป็นหมู เป็นอิหยังนี่ล่ะ ไก่นะครับ ไก่ แพะ สามารถไปบดสับนะครับ ผสมกับหัวอาหารหรือว่าฮำนะครับ เป็นการลดต้นทุนในการเลี้ยงได้นะครับ ครับ ที่นายตั้มเว้ามาเจ็ดข้อนะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับของหญ้าหวานนะครับ เอามาฟังข้อเสียนะครับ ข้อเสียของหญ้าหวานนะครับ ข้อเสียข้อที่ 1 นะครับ ก็คือการเจริญเติบโตนะครับ การเจริญเติบโตของเพิ่นก็สิช้าแน่นะครับ ก็ข้อที่ 2 นะครับ การให้ปริมาณต่อไร่ของเพิ่นนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับหญ้าอื่นนะ เพิ่นก็สิน้อยกว่านะครับ ครับ ที่เว้ามาก็คือข้อดีข้อเสียนะครับ ของหญ้าหวานนะครับ ครับ ก็หวังว่านะครับ คลิปนี้สิเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับผู้ที่จะเริ่มปลูกหญ้านะครับ ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ สำหรับหญ้าหวานนะครับ ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ